สวัสดีครับ ผม Zed Cat วันนี้ก็จะมาเล่น Lucian mid lane นะครับผม กับพี่อันแตนแล้วก็ทีมงานของอันแตนนะครับผม <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปแจม Discord เขาหน่อยดีกว่า เราสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ดีครับ ยังไม่นอนเหรอพี่ฮอต
ยังครับผมถ้านอนจะเห็นพี่ไหมครับ
<laughs> นั่นแหละ มันจะมีคนเล่นไหมเนี่ยตอนนี้
มีดิ
เจอห้องแล้ว เล่น Lucian mid โอเค เรามากัน4คนเนาะ
จะไปกลัวกระจอก
อย่าไปกู้กระจอกนาตาลี โอเค ไอคารี top lane สายอะไรพี่
แทงดิ
<laughs> สายแทง
เออ
จัดไป ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ อากาลีนี่มันตั้งแต่มันปรับใหม่อะโอเค ลุย
บอกใครเนี่ย
กูไม่พูดแล้วกูปิดไปแล้ว หอมมอดอนี่ใช่ปะที่มันกดตาใส่เมื่อกี้
ใช่
ตานี้พี่คงต้องเอาคืนแล้วแหละ เวลาโดนมันฆ่ากดตาเลย เอ้ยไม่ใช่เวลาฆ่ามัน <laughs> โอ้ผมเจอทารอนด้วยแหละดูดิ
กลัวที่ไหนแล้วพุ่งเข้ามาก็ปล่อยเมาส์
ไม่เป็นไรผมมีปืนมันมีแค่ดาบ assassin มันหมดยุคของ assassin แล้วพี่ อันนี้มันยุคของอะไรอะมาเฟีย โอ้โหฟ้าร้องฝนยังไม่หยุดเลยนะ
อยู่ที่ไหนอะฝนตกเนี่ย
อยู่เชียงรายครับผม
เชียงราย
โอเค
ชายเลียง
โอ้ย
รู้จักเมียหม่ำปะ หม่ำจกมกอะ
อ๋อที่รายการปริศนาฟ้าแลบอะนะที่ หม่ำมันโดนถามคำถามเกี่ยวกับเมียที่อยู่เชียงรายใช่ปะ
เออ เมียน้อยเมียน้อย
เมียน้อยหม่ำอยู่เชียงรายเออ
เจจูเจจู
นี่ดู skin กับไอคอนผมด้วยเกรงใจ skin กับไอคอนผมด้วยโถ โหเท่ไปเลย
ถ้าเกิดน้องเขาเปย์ไอ้นั่นมาให้อ่ะ TPA เนี่ย
TPA อะไรพี่
มันมีปะวะ
TPA Lucian มีที่ไหนอะ TPA Lucian เดี๋ยว
ไอ้ไม่ใช่ไอ้นี่อะไร
<laughs> ที่มันเป็น skin บอลปะ
ที่ นักฟุตบอลอ่ะเออนักฟุตบอล
โอ้ไม่เท่เลย
เฮ้ยเท่ ผมยาว
<laughs> ผมยาว
ไอ้นั่นน่ะ เอ็ดการ์ดาวิดอ่ะที่มันใส่แว่นอ่ะ
<laughs> มันเหมือนแบบแอนิเมชันมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมันเปลี่ยนแค่เสื้อผ้าเออ ดู โห skin นี้เท่กว่าเยอะ เจอทารอน
อ้าว
ไม่น่ารอดว่ะลีซินมาเอื้อโอ้โห ทารอนแฟดอีกไหนด้วย
ยังไงครับ ผม
ถ้าลีซินไม่มานะ ระวังลีซินไปหา โอ้โหมามันได้มอง map ปะเนี่ย ตาย ลีซินแฟด
โอ้โอ้
รอดปะเออรอด เมื่อกี้1-1สู้ทารอนสบาย แต่เวล6นี่ไม่แน่ <laughs> ไงครับเล่นบน
โอ้สบาย
สบายดีเปล่า
สบายดี บอกเลยมาตอนนี้ก็ไม่กลัว
โอ้ยลีซินข้างหลังโอ้โหวัวแฟดมาทุบด้วย
เฮ้ย หลัง
หลังเขาหลังเขา
โอ้โหทำไงดีตัน
รอดปะเฮ้ยรอดด้วยลีซินนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ
ไม่ธรรมดา
มันไม่กดตาเมื่อกี้มันไม่กดตาใส่ผมอะ ไหนพี่บอกว่ามันฆ่าแล้วมันกดตาไงไม่เห็นกดเลย
ไม่ใช่หมายถึงไอ้นี่
อ๋อ <laughs> ผิดคนผิดคนโทษโทษโทษลีซินบอก กูไม่รู้เรื่อง <laughs> กูเกี่ยวอะไร
กูไม่รู้เรื่องอย่ายัดเยียด
นี่ไงพูดปุ๊บไม่มาตัดหัวผมเลยเห็นปะ โอ้โห
เจ้าเหรอ ฮะ
โอ้โหพี่ แต่เย็นพี่ไม่หกนะทำไมพี่ห้าวอย่างเงี้ย อ๋อลืมไปพี่เล่นแทงเนี่ยว่ะ
กลัวที่ไหนเรา กลัวที่ไหนเรา
เฮ้ยมันมี damage นะต้นเกมอะ
โอ้ย มา skill
ไอ้ถ้าโดน skill หนึ่งอะแล้วตีอะไม่โคตรแรง นั่นไงนี่ไงเอาไหมเอาไหมโอ้โหกลัวที่ไหนแล้ว
กลัวที่ไหน กลัวที่ไหนแล้วคนเดียวไม่กลัวหรอก
คนเดียวไม่กลัว
อ่อนแอไอ้พวกเนี้ยอ่อนแอ
เออ แค่นี้ก็ต้องเรียกพวกใช่ไหม
ใช่
เออไม่ชอบเรียกพวกกระจอกไก่กา
นั่นแหละ <laughs> ไก่กา
เกมกาก
เกมกาก
เออะไรโทษเกมเดียว
แต่มันมีช่วงหนึ่งที่มันกากจริงเกมอะที่มันปีนขึ้นขึ้นลงลงอะจำได้ปะ
อืม
โอ้โอ้โอ้ลีซินลีซินใหม่ละเนี่ยดูดิ เรียกพวกอยู่แล้วอะโอ้โห ยอดมันขึ้นไปหาพี่แล้วระวังนะ
กลัวที่ไหนแล้ว
ดูเลือดดิ ลีซินอยู่ข้างหลังนะระวังมันเข้าแน่
กลัวที่ไหนแล้ว
ๆโง่โง่ไม่ธรรมดา
พี่มาไปกลางแล้ว
โอเคครับผม
มันเป็นแผน เอารอกูฟุก
อ้าวพี่ม้า โหพี่ม้านึกว่าพี่ฮอต <laughs> พี่มาร์ควิ่งเข้าชาร์จแบบว่าแบบ
พี่มา
ท่าสามหมดพอดีอ่ะเฮ้ยนี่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  อันนั้นอันนั้น
ไก่กาไก่กา
พี่ทำเนียนทำเนียน พี่ดู อาจารย์ไม่ต้องกลับบ้าน <laughs> เปลืองมานะ
เปลืองมานาไหมเนี่ย เปลืองไหมเนี่ย
เฮ้ยมันกลับบ้านวะ
กลับก็ดีแล้ว
<laughs>
ปล่อยมันกลับไปเถอะ
ผมว่าลีซินเข้ากลางแน่เลยจากการคำนวณของผมแล้ว
ล่าง
เอา
แปะโดน 100%
โห เรียบร้อย โอ้โห ยังโดนป้อมตีไง แลกกันอีกแล้วอะแต่ CS ผมนี่ ห่างกับมัน2เท่าแล้วคือโดนป้อมตีไปกี่ดอกวะเนี่ยโหป้อมตี500 <laughs> damage ป้อม500ครึ่งหนึ่งของเลือดผมเลยนะเนี่ยโดน ignite แล้ว โอ้โหมามันเอาบูผมไปเรียบร้อยแล้ว ประวัติลูเซียนอะจำได้ป่ะพี่
ประวัติลูเซียนอีกแล้วมีที่ไหนเรา
<laughs> ประวัติลูเซียนมันต้องใช้บู ดูโอ้โหเลยบนโอ้โห นั่น damage หรือนั่นโอ้โหเอาเรื่องวะโหโดนสวนนะผมจังหวะนี้ ยังไงครับมันโอเคดิงเกอร์ครับผม
ตายดีครับ
ยังไงครับ เฮ้ยมาเข้าหลัง
ตายดีครับ
ปูน
ตุ้ม
โอ้โห
I need a hero
ผมกลัวลีซินอ่ะดิประเด็นตอนเนี้ย แม่งไม่รู้จะโผล่มา
กูทำไม
มุมไหนอีก
จะไปกลัว
อย่าไปกลัวนี่แหละ ไอ้คำว่าอย่าไปกลัวนี่แหละแม่ง
แม่งมาเลยมาบน
ล่อกูไปตัวหนึ่งละเฮ้ยบนฮัลโหล
มาสิกลัวอะไรเรา รออยู่เนี่ย
โอ้โห รออยู่เนี่ยลีซินด้วยลีซินด้วย
อุ้ย น่ายู่เลย
โอ้ยมันจะรอดป่าวะเดี๋ยวผมจัดการเอง
ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้โหผม
นี่ นี่
วิ่งพี่
อยู่นี่ อุ้ยโอ้โหนายู่เลย
ต่อได้พี่ต่อได้ เอาอะไรเว้นเนี่ยแหละ
โอ้โห
เออสวยงาม
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลยได้ assist ไงพี่โด
โอ้โห
โอ้โห
assist ไม่เอามันกินไม่ได้ assist มันไม่อิ่ม
โอ้โหพี่ฮอตแม่งเล่นเลเว่นไป03แล้วอ่ะมันไม่กดตาแล้วเห็นปะ โอ้ได้ยินเสียงฟ้าร้องป่ะพี่
ธรรมดาธรรมดา
ชัดเลยอะ
ชัดเลยใช่ปะรื่น ผมนี่ตกใจ
เราก็จะ report นะเตรียม report
เตรียม report เวลาไฟดับนี่ ผมไม่รู้นะมันจะหลับเมื่อไหร่มังกรอะไรอะ
ก่อนลม
มังกรลมนี่ของโปรดของม้าเลยนะเฮ้ย
ไม่ค่อยสวยเลยนะ
ผมกำลังไปเฮ้ยสวยว่ะ โอ้โหได้ปะได้ปะ
โอ้โหเสียงดังโฮก
โอ้โห
แน่นอนว่ะ ยังไงครับ ตึม
เฮ้ยทีเดียว ขอทีเดียว
<laughs> อันติไปดิ
โอ้โหมันมี ulti โดนอะไรวะเนี่ยอีกไนเมื่อกี้วัวแม่งมัน ulti มันถึกเนาะ
ถึกมาก
ใช่
ถึก
คือเลือดเหลือนิดเดียวอ่ะแม่งตีโคตรนานก็จะตาย
เกมกากอะไรเงี้ย
เกมกาก
อย่าไปโทษคนให้โทษเกม
เจ็บนะเนี่ย
เฮลเฮล
ผมต้องขึ้นเป็นทาบิละ
เฮลเอ้าเฮลเฮล
ไม่ได้ร้องเพลงบอลบอยไปช่วย
เอาละ โทษโทษ
เฮ้ยดูลีซินดูลีซินโอ้โห โอ้โห ม้าเราไหวปะเนี่ย ไหวปะพี่ม้าฮัลโหล
โอ้ยลีอ้อมหลังอีก
อุ๊ยโอ้โห เมื่อกี้มีการแปะ Sonic Wave มาเฉียวๆนะผมเฉียวๆ
เอาอะไรวะน่ะ
ไม่รู้อ่ะ อยู่ๆเขาก็พุ่งเข้ามากูว่าตกใจกูว่าเดินหลบ
อยู่ๆมันก็มาตีมินเนี่ยนกูอีดอกแล้วมันก็ปล่อยกูตาย
ลีซินลีซิน อีกแล้วอ่ะดูโอ้โห
แปะโดนอีกอะ
โอ้เตะขาป้อมเลย
หวดไปดิ
กูว่าเละแล้วล่ะ
ผมว่าพี่ม้าเราไม่น่าไหว
เตะไซโคเข้า
ไปสี่แล้วนะ
โอ๊ย
เฮ้ย
ขอพื้นที่ให้เขาฟาร์มนิดนึง
เรียบร้อย solo queue เลนกลางโอ้โหป่าเรานี่มันดีจริงๆมันมีด้วยเหรอวะประวัติเฮคาริมมันเขียนว่าต้องใช้ blue นะฮะ
ต้องใช้ต้องใช้
มีแต่ลูเซียน
ต้องใช้นี่มันไอ้นี่อยู่
รู้สึกไม่มีนะพี่
ในประวัติเขาบอกว่ามันต้องใช้มันเป็นของคู่บ้านคู่เมือง
อ๋อ
นี่เห็นไหมประวัติอากาลิเนี่ยมันต้องใช้
<laughs> มันไม่ว่าพี่เหรอ
ไม่ว่ายืนปล่อยให้ตีเลยเมื่อกี้
ฮะ โอ้โห ไอเฮคาริมกู mid lane แม่งไม่ให้ blue ไปให้ ไอตัวที่ไม่มี
<laughs>
mana ไม่ต้องใช้ mana
ในประวัติมันบอกว่าต้องใช้
แล้วดูโห แล้วก็มาเก็บสวยเลนกลางหายไปเลยกองหนึ่ง minion กู ผมไม่กลัวทารอนเอ้ยนั่นไงผมกลัวลีซินอะ
นั่นไง
อ๋อเชยวเฮ้ยพี่ฮอตช่วยผมด้วยดิ
ฮะ
เอา
กู้เลย
ไม่ช่วยไม่ช่วย
โอ้โหดูดิเนี่ย
จบละ
ผมไม่กลัวอารอนนะผมกลัวลีซินเลย แม่งโคตรแรงเลย
ไม่มีมานานแล้ว
นะแล้ว ไอ้ห่าแล้วมึงเปิดแล้วมึงรอด
โอ้แรมเพจ
นะ
มึงเปิดแล้วมึงก็รอด
<laughs>
ไอ้ห่า
ลีซินมันของจริงว่ะเฮ้ยม้าโอ้โห โอ้โหม้าทีมมันแม่งของจริงอ่ะ
ของจริงไม่ใช่ของก๊อป เวลห่างกัน 2เวลด้วย
ดูดิ ทันรอนนี่ได้หายใจอีกครั้งเพราะลีซินอ่ะ ผมว่าต้องจูนม้ามันหน่อยละพี่ม้าสอนป่ามาดิ
ดูดไม่เป็นไงดูดไม่เป็น
<laughs> มันดูดไม่เป็นนี่หว่า
ดูดไม่เป็นไง แสดงว่าเพิ่งเคยเล่นเพิ่งเคยเล่น
แล้วมันเคยเล่น อย่านะอย่าพี่ม้าเล่นให้ดูนะแม่งเละกว่านี้อีก
ม้าเขาต้องเล่น
<laughs>
ม้าเขาไม่ได้เล่นอย่างนี้ม้าต้องเล่นเป็นขาต้องเล่นเป็นขา
เล่นแบบไหน <laughs>
เนี่ยแล้วมันก็ชอบพูดอย่างนี้ให้เด็กเข้าใจผิด แล้วเด็กมันก็จำแล้วเด็กมันก็มาพูด
ไอ ผลไม้มันอยู่ไหนวะไอผลไม้แจ๊เนี่ย ไอผลแจ๊มันไม่อยู่หรอ
โอ้ยพี่เดินผ่านพี่เด็ดกินหมดแล้ว
มันไม่ไหวอะผมว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยมีควาย
โหชิบหายละ พี่ฮอตตีน
เอาไม่
โอ้มึงต้องทิ้งมาแล้วเพื่อนแล้ว
พี่ฮอตตีน
ดันแทน
ไม่ได้จะไปเป็นเพื่อนหมาเถอะตะกี้เนี่ย
พี่ฮอตตีนไปหาเต็มเลย <laughs> ไปไหนพี่ฮอต
โอ้ยรออยู่รออยู่
โหไม่น่ารอดวะ เฮ้ย teleport เฮ้ยรอดปะ
เอาไปแล้ว
เฮ้ยรอดเฉยเลย
ไปแล้ว
เฮ้ยตรงนู้นเขาไฟแล้ว
เฮ้ยลีซิน
มาไอ้ตรงนี้ค่ะ
โอ้โห
อ้าว <laughs> เดี๋ยว
แม่งไม่น่าเลยหยาบเลย
เมื่อกี้ได้ข่าวว่ารอด
บนสาม
ไอ้ เจ็ดแล้วเหรอวะ
ไอ้เชี่ยกูว่าเขาไล่เก็บมาแล้วล่ะว่าอารมณ์แบบนี้
ผมว่าม้า1-7แล้วเนี่ยม้าไหวปะเนี่ย
ที่หมา
เออ
ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้มันตำรวจไงมันไล่จับม้า
อ๋อไล่จับมา
ไอ้พวกนี้มันตำรวจนอกเครื่องแบบ
เฮ้ยลีซิน โอ้ 3คนพี่ฮอตถอย
โอ้โห
ฮอตเพนพี่ฮอตเพนเร็วเร็ว
อยากเพ่นเหมือนกัน
อ้าว
อยากต้องอยู่ด้วยกัน
แล้วเดี๋ยว
น่าจะมาทางนี้จะได้ไอ้นี่ให้
โอ้โหม้า อ้าวโหชัดดาว ผมจะยิงไม่ได้เหรอ
ติดวัวติดวัว
ติดวัว ติดวัวไอ้เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่
อยู่ติดวัวนี่แหละ
นี่รีเวนรีเวน
เฮ้ยหลังมา
รีเวนรีเวน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทารอนทารอน
ทารอนอยู่ไหนมา
ได้อยู่
ทารอนทารอน
ย่องไหม
ย่องไปย่องไปทารอนทารอนเอาโอ้เฮียวัวนี่แหละ
เฮือ
วัวนี่แหละ วัวนี่แหละ ไปไหนวัวเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้โหม้า
ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย
ให้เขาหือเขาอือนิดนึง
เอ้ยมันโอ้ มัน comeback แล้วอะตั้งแต่เริ่มมาไม่ได้
ในประวัติ
blue สักตัวเลยในประวัติลูเซียนมันก็เขียนอยู่นะว่าเออ
ไม่มีไม่มีในประวัติลูเซียนบอกว่าใช้ปืนไม่ต้องการบู
โอ้ perfect CS จริงๆ Baron เลยไหม Baron เลยไหมถ้ามันกลับไปกันล่างเราเอา Baron ดีกว่า ถ้ามันโผล่ล่างอะเราเปิดเลยแต่เอ้ยทารอนมันไม่รู้เฮ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้
ได้นะ
Baron เลย Baron เอาดิ เฮ้ยโอ้โหลีซินมันไม่รู้ได้ไงวะ เฮ้ยแต่เอาได้นะเอาได้นะ
ไปอยู่ไปอยู่
มันไม่น่าจะรู้แหละ ผมมันตีเลยแล้วกัน
จริงๆมันรู้แต่มันทำเป็นไม่รู้
ใช่เหรอ
เนี่ยมันแปะโซนิกเวฟมาอยู่เนี่ย
เอาไม่ทัน
เอ้ยเอาลีซินก่อนลีซินโอ้ สวยโอ้พี่ฮอตได้อีกแล้วอ่ะ
ก็คือ
ธรรมดา นี่
เอาโอ้โห
ติดเบิร์ดเอ้า โอ้โหกูกำลังจะหล่อเลย
จะไปไหนเรามี sniper มันจะมาหาผมบนนี้
เฮ้ยไม่ไปหรอกมันเป็นแค่ความกลัวเชื่อพี่
นั่นนะเออทารอนอยู่บนไม่กลัวละ
เฮ้ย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 
อ่ะ
ไปครับ ไปครับ
โอ้โหวัวประกบหลัง
double kill ไป
โอ้วัว
double kill ไป
โอ้ลีไปลีตามไป
warp อยู่
มาอีกก็เก็บอีกโอ้โหได้บูด้วยโอ้โหตัวแรกในเกม ในที่สุดกูก็ได้บู อย่าลาดนะโซน่า
<laughs>
<laughs> ถ้าลาดนี้ผมร้องไห้เลยไปพี่ฮอตพี่ฮอตใจเย็นพี่ฮอต
มันต้องเอาอ่ะมันต้องเอา
โอ้โห พี่แม่งจะโหดไปไหนวะคาป้อมเลยนะ
อะไรวะก็นึกว่ามีคนมาด้วย
โอ้โหผมเอาบูอยู่โดเอ้ย โอ้โหเอเรียว โอ้โห
นี่คือการ split push นะฮะ เอาตัวรอดครับ
โอ้
เอา
pentakill ไหม
โหเดี๋ยว
นั่นตัวรอดนั่นตัวรอด
pentakill ดิโอ้โห
หนึ่งลุมห้า
เราป้อม
นี่มันห้าคนลุมกูเลยเหรอเนี่ย5 ลุม 1จะชัดโอ้โหเพนต้าก็บ้าแล้วเจอเข้ามาทีเดียว5ตัวอย่างเงี้ย
จบเลย
โหม้า โอ้เอาม้ากู
โอ้ย
อ่ะเรียบร้อยนายู
เรียบร้อย
บันไลกูละ
ไอ้เหี้ยตรงนี้มีอะไรเว้น
ลาท็อปเราไปไหนวะ
อ้าว
โอ้ยแฟดติดอีก
แปดติด
เมื่อกี้เห็นคนแฟดติด
นายูไป
ใจ
โดนควายขวิด <laughs> ควายขวิดดูม้าดูม้า
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหม้า
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหได้ด้วย
ได้ว่ะ
ม้าแม่งโคตรหล่ออะจังหวะนี้
โคตรหล่อ อุ๊ย
นี่ไง
ผมเห็นอะไรแบบ
หลังเขาหลังเขา
ถอยถอย
โอ้ ไหลป้อมกันเลยจังหวะนี้ เป็นไงอะ เจอความแรงของลูเชียนมิด โหม้าเดี๋ยวนี้มันเข้มวะ
มาแล้วใช่ไหมกลับมาแล้วใช่ไหม
โหทำไมเดี๋ยวนี้ม้ามันเข้มจัง
มาละ
ไม่ทำ
เขามาละเขามาละ
ต้นเกมนี้ได้ข่าวเท่าไหร่นะสกอร์
โอ้ยอย่างกับหมา ไม่ใช่หมา
<laughs> 1-7ใช่ปะ
โอ้ร้องกรี๊ดอย่างเดียวเลย
โอ้ยใจเย็นพี่ฮอตใจเย็น
เอาดิหมาก็ ผู้เสียสละ อีเวน
ไม่มีมานา
ผมกลับละ bye bye ตัวใครตัวมัน ผมไปแล้วนะ
ตามระบายเลยจ้ะ
ผมไปแล้วนะ <laughs> ลาก่อนโซน่า
โอเค โอเคตามนั้นเลย
<laughs> ตัวใครตัวมัน
ยาวๆไป
<laughs> ยาวไปยาวไปเฮ้ยรอดปะวะ
ยาวๆไป
เฮ้ยช่วยช่วยช่วยผมไปช่วยละ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
ไม่
มันเป็นแผนมันเป็นแผนผม กะจะแบบว่า
สวย
นั่นแหละนั่นแหละกะจะแบบว่าให้มันตามเรามาไงแล้วผมก็รอตลบหลังอ่ะ
โอ้ยรอ
เนี่ยแล้วทิ้งกูสองคนไว้กลางทางนอนแด่อยู่
<laughs> ผมคำนวณมาแล้ว เฮ้ยบู18วิตัวนี้มันจะเป็นของใคร
พี่จัดการเอง
ฮะเดี๋ยว
เรื่องนี้พี่ถนัดมาก
เดี๋ยวไปช่วย
ไม่เป็นไรเกรงใจ
รัด
ด้วยความเร็วสูง
ด้วยความเร็วสูงเฮ้ยเดี๋ยวผม
มีวาร์ปใช่ไหม อ่ะ
ด้วยความเร็วสูง
เฮ้ยผมขอเหอะ <laughs> พี่ฮอต
ไม่เป็นไรเดินพอเดินไปถึงก็เราก็ไอ้นี่ได้ลัดได้รอลัดสบายชิว
มาเรามาแข่งกันดีกว่าใครลาได้
ในประวัติมันก็บอกอยู่
เฮ้ย โอ้โหอ้าวใครได้
บาลอน 30
อ้าวผมได้มากดตาเลยนี่ <laughs> เฮ้ยออเลยไหมออเลยไหมเปิดเลยเปิดเลยเนี่ย
เหรียญโชว์
เปิดเลย เฮ้ยเปิดแล้วจังหวะนี้มันต้องเปิดแล้ว โอ้ อย่าให้ลีซินมันกลับดิ ต้นเกมมันทำไว้เราไว้เยอะ มันทำแสบมาก
อ้าว
กลับแล้ว
อ้าว หมาหงอยหมาหงอยเลย
<laughs> เฮ้ยจุดใส่ด้วยอ่ะอ้าวยอมได้เหรอ
<laughs> เสียใจอะ
ยังไงมันก็ต้องมากัน อ้าวติดแง่งอีกชิบหาย
พี่ฮอตจังหวะนี้มันต้องเข้าแล้ว
โอ้เดี๋ยวแท้ง มันต้องเป็นของพี่
โอ้ <laughs> ไอวิชาร้านนี่มัน
มาเหนือมาเหนือบอกเลย
เอาเรื่อง วิชาร้านนี่มันของจริงนี่หว่า เอาวะเอาวะ เอาวะ ไอลิซินมันจะทำท่ายากว่ะเอาวะเอาวะ โอ้โหอ้าวโอ้โหท่ายากว่ะมาดิ
นายู่ไปดิ
อ๋องงดิงงดิ
เหลืออีกหนึ่งตัว
โอ้โห
มาได้เลย
อาเคนชิป เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ฮอต
ต้องได้ดิวะมันต้องได้ดิวะ
ดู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 จินดูจิน อันตีนะสุดท้ายยิงพี่ฮอตแม่งล้าอีกอะเฮ้ยเฮ้ยกลับ
เออ ดันจบไหม
เดี๋ยวเพิ่งกลับก่อนเนี่ย โหมันหมดยอมเลยวะ
ยอมแล้ว
อ่อนแออ่อนแอก็แพ้ไป
ต้นเกมนี่แก๊งเรายับเลยนะโอเค GG
By all means, stand and fight.